ีเยดิวต์แล้วค่ะอ๋เดบิวต์แล้วละก็อนน้เต็มตัวแล้วดีใจมากครับผมว่าถือว่าเป็นก้าวเล็กๆนนัเป็นศิลปินของมตอนนี้ก็เพลงแรกก็ปล่อยออกมาเป็มี่เรียบร้อยนะครัก็ไปฟังกันได้ชื่อเพลงอ่าเปร์สเ็นะฟังได้ท่องทางทีเมดีมิวสิกฮะมีเอมีด้วยฮะอืมใก้าคอน้ฟังแล้วเพลงปล่อยออกมาแล้วตอนนี้เป็นเต็เต็ม นั่นแหละดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจกับเพลงเพลงนี้มากๆเพราะว่าแบบก็ทํากันอยู่นานพอสมควรครับก็พอปล่อยให้ทุกคนออกมาได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าดีใจครับเห็นทุกคนชมว่าแบบเพลงเขาทบเสียงดีอะไรอย่างงี้ก็ดีใจมากเลยก็พร้อมขึ้นเวทีเลยพร้อมขึ้นเวทีเลยฮะรองานหน้าเดี๋ยวไปรอให้ทุกคนฟังให้รับผมพี่ต้นเป็นยังไงบ้างคะครับ พังแล้วก็เพาะครับจริงจริงน้องร้องเพลงอะไรก็เพาะยิ่งเป็นเพลงตัวเองมันก็เพาะเข้าไปอีกแบบคูณ2คูณสาไปเลยใช่แต่ว่าเพลงนี้ก็คือน้องตั้งใจมากครับกับการที่กว่าจะเป็นกว่าจะเป็นเพลงนี้ออกมาคือน้องตั้งใจทุกโปรเซสเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ก่อนได้แบบเลือกเลยว่าแบบเออเดี๋ยวที่คนนี้แต่งอะไรอย่างนี้แล้วก็ เ,เรื่องเนื้อล้องอาจจะมีแก้บ้างนิดหน่อยพ่อ,น,อน,นี้จนถึง MV จนถึงเพลงออกมาคือน้องน้องเต็มที่กับทุกโปรเซสจริงๆครับก็ยินดีกับน้องครับที่ได้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วคนที่4่ของเดียมดีนิวสิ้้สปอยหน่อยสิบเลยถ้สปอยน้องสี่สปอยน้องสปอยริงก็สปอยเพลงเลย อานอยากฟังพี่เติร์ร้องเนี่ยได้ไหมล่ะงนนิดึไม่จริงๆอ่ะอยากร้องกับน้องได้ไหมเพราะว่าจริงๆเราน้องก็ร้องพรอยู่แล้วเราก็ไม่อยากไปร้องแบบเออต้นฉบับร้องดีอยู่แล้วร้องหน่อยไม่ใช่ไหมพีเติร์ร้องพรอยร้องร้องร้องไม่อยากร้องไม่กันร้องไม่ยันท่อนไหนท่อนไหนเลยหนึ่งสอง ประมาณนี้ครับประมาณนี้แล้วยังมีนี่คเห็นว่ามีแบบว่าอะไรนะคนไหนผมเขาไปบเซเป็นคนพิเศษจ้งมาอ๋อเขาเป็นอันนั้นเป็นในไลฟ์ใช่ไหมใไลฟ์ในลก่อนก่อนที่จะถึงเวลาป่อนเลย แบบว่ามาเตรียมตัวม์วเตรียมตัวฟังอย่างเงี้ยแวันนั้นเราอยู่ด้วยกันพอดีเราก็แบบจริงๆงวันนั้นเราเลิกกองก่อนแล้วเราก็น้องก็มีเป็นไลฟ์ต่อเราก็ไปไปแฮมกำลังใจน้องเพราะว่าเป็นผลงานชิ้<ร>นแรกเพลงผลงานเพลงแบบซิงเกิลของตัวเองชิ้นแรกก็อยากให้กำลังใจทุกๆช่วงเวลาที่แบบเออน,น้องได้ได้วเ<ด><ด>พลงฟังไปกี่รอบนะ้คะ MV กี่รอบแล้ว MV เพิ่งเคยเห็นหมอมทุกคนแต่ว่าเพลงก็แอบฟังมาหลายรอบแล้วฮะก็ฟังว่าฟังหลายเวอร์ชันแล้วด้วยเวอร์ชันหลายเวอร์ชันใช่ พอพอพอไม่รู้เหมือนกันว่าเขาส่งมาให้คนอื่นเช็คหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วผมไม่ได้ส่งให้ใครเลยครับพนเนเตอร์คนเดียวแต่ว่าได้คนที่ได้ฟังก็มีแค่พี่นัทพี่อกาแล้วก็มีพิเติร์เท่านั้นครับผมชวนให้แฟื่นมาดูเอ็มบีไหนไหมคะจะได้แบบว่าถึงหลักแสนหลักล้านใช่อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะเรื่องปิงกันจิงมาปะอะไรยังไงนะ ทุกคนไปปั่นวิวกันได้นะครับผมหรือว่าไปดู m อกันได้ดูหลายๆรอบก็ได้ครับผมก็ไม่ต้องดูก็ได้ครับเปิดทิ้งไว้แล้วฟังเพลงก็ได้ครับผมก็ฟังด้วยครับสงกาจะได้ฟังไหมสงการจะได้ฟังไหมสงการนั้นได้ฟังได้ฟังแน่นอนนะเขอเตรียมร้องแล้วเดี๋ยวถ้าใครไม่ว่างไปฟังที่งานนี้ก็สามารถเปิดฟังได้ครับเออร้องด้วยกันเลยใช่ขไหมครับร้องคู่เลยร้องได้เลยครับร้องได้เลยเราสปอยเพลงกันเหรอไม่ได้ดูเพลงไปไปถึงเพลงที่ต้นก็ ไม่มีไม่มีตอนนี้เพลงน้องเป็นหรือว่าเราจะทำหรือว่าอันนี้จะทำไหมเพลงเหรอฮะซิงเกิลใช่ไหมอันนี้ต้องรอถามพี่ออฟครับว่าว่ามีแพลนยังไงแต่จริงก็มีคุยกันบ้างครับว่าเออยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องรออย่างไรรอทางพี่ออฟแบบไม่ใช่ไม่ใช่เออเรามีโอกาสจะได้ทำไหมอะไรอย่างงี้ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็แบบเออโฟกัสที่เพลงของน้องเพราะว่า คืออย่างไรทุกคนแบบฟังเพลงน้องจริงเพราะว่าพอจริงๆถ้าฟังครั้งแรกแล้วอ่ะยังไงก็ต้องฟังครั้งที่2ครั้งที่3นี่อยู่เราก็ต้องโหลดติดเครื่องไวแน่นอนติดแอปพลิเคชันไวต้องนี้สิบล้านบิลวายวายสิล้านบิลสิบล้านบิลล้านบิลแต่บิลล้านบิลสิบล้านบิลไปเลยแมทเลยสงการพาไปเท่าไหนกันคะส่งงานไปเท่งการตอนตอนนี้มีมีงานนะก็ทำงานด้วยกันครับแล้วก็คิดอยู่ว่าจะ น่าจะปีที่แล้วไม่ได้เล่นด้วยกันเพราะปีที่แล้วน้องไม่สบายปีนี้ถ้าว่างก็เดี๋ยวไปชวนกันไปเล่นแต่ว่าที่ไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีบค,ครั